สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา 4U2 Girl ค่ะวันนี้พวกเราก็ได้รับ
พวกเรา 4U2 Girl ค่ะ
challenge จากทางทีมงานนะคะ ก็คือการแต่งหน้าจำกัดนาที โดยที่เราแบบไม่รู้ก่อนเลยว่าแบบ 3 คนเนี่ยเราจะได้แบบกี่นาทีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็เอาไปแบบเสี่ยงทายเอา
ใช่ก็สุ่มเอานะคะว่าใครจะได้กี่นาทีบ้าง
กี่นาทีแล้วเราจะทำได้ไหม
จริงเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าทำได้หรือเปล่า
เออ
เรามาเริ่มกันที่แบบจับเวลากันก่อนไหมสาวๆ
อืม
ก็คือเนี่ย
โอ้ย
คือกล่องเสี่ยงทายจากทีมงาน
กล่องเอยกล่องใจ
ใครจะกลับก่อนเดี๋ยวฉันเขย่าให้มันเข้ากันก่อนนะ โอเค
ด้วยฐานะที่ฉันเป็น 4U2 รุ่นแรก
อ่ะ
แต่ฉันจับก่อนเอง
เฮ้ยทำไมอ่ะมีความโกงอ่ะแล้วเราก็คือคนสุดท้ายเหรอ
ใช่รุ่นพี่
แล้วถ้าฉันดวงไม่ดีตั้งแต่แรกฉันลองก่อนยังไม่ดูพร้อมกันไหม
ได้ได้
ดูความ
ได้
อาตะเธอหน่อย
เอ้ยยอมเหรอยอมเสียสละ
เดี๋ยวฉันน่าเสียสละเป็นเอาจริงๆมันเท่ากันมันเท่ากันทุกคนมันอยู่ที่ดวงเอาดีๆ
น้ำโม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  ขอให้ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยละกันว่าแต่ละคนได้
ได้
อะไร
กี่ นาที
เดี๋ยวฉันจับก่อนเอง
ตึงไปเราไปกินข้าวก่อน10เฮ้ย เรามาดีอะเพราะเราไหว้พระมาดีจริงๆเมื่อกี้เราแอบไปสวดมนต์อยู่
ลุงนี้เราจับแบบคนกลางดีกว่าว่ะ โอเคเราจะเริ่มจับเวลาพร้อมกันเนาะแล้วก็พี่มุกได้เวลา5นาทีพี่นิวตัน
พี่ได้20 นาทีคร
ส่วนัจี้ได้10นาทีค่ะ
บ เย
โอ่เคเดี๋ยวเราไปเริ่ม challenge
เริ่มเลยใช่ปะ
กันเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ถ้าเรามัวแต่พูดเราจะไม่ทันฉะนั้น
เราหลับดีกว่าว่ะ
เราขอพูดทีหลังนะคะเรื่องสินค้าทุกคนก็ดูๆกันไปก่อนนะ อุ้ยรองพื้นอันนี้มันดีเนาะมันสามารถแบบแทบๆๆอย่างเงี้ยได้เลยแบบ
จริงใช่คือฉันลองแบบฉันลง
ของจี้ใช้อะไรอ่ะ
ฉันใช้ Excellent Skin ฉันชอบมากอันนี้คือแบบ
แล้วอีก
favorite ของฉันเลย ในแบบรองพื้นที่มีมาบนโลกใบนี้
เอาแล้วไข่อ่ะ
อ๋อฉันใช้แบสกินฉันชอบตัวนี้มากคือมันบางเบาเนี่ยฉันเคยเห็นว่าฉันบีบเยอะมากเว้ยแต่ว่าแบบมันยังดูเป็นผิวอยู่เลยอะ
อ๋อ เออผิวจริง
เออ
น้อยมากแต่ของจี้ก็คือเนียนกริป
เนียนกริปแบบกริปกริปจริงแล้วก็วันนี้คือมีรอยสิวนิดนึง
อ่ะ
ก็ขออนุญาตลงเป็นคอนซีลเลอร์
คอนเซล
นิดนึงนะจ๊ะ
เหลือ2 นาที
Oh
20นะค
my god จริงเหรอ
จริ
ะ
มึงยังลงรองพื้นไม่ทันเลย
งปะเนี่ยว้ายตายตายเร็วเร็วเร็ว เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยแหละ
เอ้ยอีกแล้วว่าทำไมทำอย่างนี้กับมูอีกแล้วอ่ะ
เมาเพลินเมาเพลิน
โอเคเดี๋ยวจี้จะเริ่มที่ตาก่อนละกันปกติแล้วแบบ
ฉันเลยคิว
ไปคิ้วหรือตาหรือตาปากก่อนก็คือแบบไม่มีการเรียงทั้งสิ้น
นาที 40 ค่ะ
โอ้ยเหลือต้อง16 นาทีอะ
เออ เออรู้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ทาตาอีกแล้วอะทุกคนคือมูไม่มีดวงกับการทำ challenge แบบนี้จริงๆนะ ฉันแบบว่าไม่เป็นไรหน้ายังไงก็ได้ขอปากแดงไว้ก่อน
แต่ฉันอะหน้ากับคอต้องไปสีเดียวกัน
เออฉันลืมทาคอ
ไม่งั้นฉันจะเป็นหน้าสไปคอโคก
1 นาทีค่ะไข่มุก
อ้ายรุนแรง
ต้องรีบแล้วค่ะ
เติมนึงนะเออตาใช่มุกจะทาตามุกจะทาตาอันนี้
ทุกคนเขาเริ่มไปตาแล้วเราอยู่ที่รองพื้น6 5 4 3 2 1 หมดแล้วค่ะพี่ไข่
พี่ไข่วางมือค่ะพี่ไข่วางมือค่ะ
ยังไม่ได้ทาตา อุ้ยทุกคนทำไมทุกคนมีเวลาเหลือ
เราจะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เฮ้ย ชิลมากอะ เรามีเวลาถึงกับการ test สี test สีไปด้วย
ฉันเริ่มหมั่นไส้คนข้างๆแล้ว
เวลาเธอเหลือเยอะมากเอาจริงๆนะ อันนี้ก็คือลุค5นาทีของมุกนะคะก็คือ
Natural look ป่ะพี่ไข่ชิล
สุดมันตื่นมาแล้วก็หน้างี้เลยเพราะว่าไม่มีเวลาทำอะไรทั้งนั้น นี่คุณเพื่อนยังไม่ขยับจาก skin ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สกรีน5นาทีที่ผ่านมาเราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด
พี่ตี้ชิลมากเลยนะคะพี่ตี้แบบ
สรุปฉันนั่งมัวแต่ลงรองพื้นก็คือได้แค่รองพื้น
ต้องมีสติค่ะต้องมีสติ ถ้าเรามัวแต่โลกมันก็จะน้อยค่ะต้องใจเย็น
ฉันเก็บโต๊ะให้ฉันว่าง
โอเคเธอนั่งเทสสีรอเลย
ตอนเนี้ยนะขึ้นฟิลเตอร์สีดำบนตัวหนูเลย
เราว่าเราอ่ะอย่าเอื้อยมากอ่ะเราเหลือ10นาทีว่ะไปละ เฮ้ยเปิดนะ บิวตัวเองร้องเพลงด้วย
เขาอารมณ์ดีสุดเลยนะแล้วก็ที่จะเอาสีเข้มๆนะคะทาตรงขอบปากข้างบนเพื่อให้อันดูจูบุมีมิตินะคะ
ขึ้น ไป แก้ม จูบุจีบีนี่ใช้เป็น blush on นะคะ M53 Made by 4U2 จ้า
โอเคเดี๋ยวเราจะลงแป้งต่อนะคะแป้งที่จะลงเฉพาะใต้ตานะคะเพื่อให้แบบมันดูมีความแบบสว่างขึ้นมานิดนึง
เหลือแก้ม
แล้วก็เซตตรงที่แบบมันๆเอาไว้ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้สันจมูกนิดนึง
ใช่ใช่
โอเคเหลือ 1 นาทีที่จะเอาไว้ปัดแก้มนะคะ
นี่นะคะเราจะไปตากันต่อนี่เราจิ้ม
เขาเริ่มลุกละคนเนี้ยเขาเริ่มลุกละ
เพราะว่าไปไม่ถึง
เขาไม่นั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย มันมีสีขาวๆไหมคะ
นี่ค่ะค่ะขาวๆอยู่นี่ค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะจี้หมดเวลาค่ะ
แรงมาก
เธอจบลุคได้สวยมากจี้จริง
เอ้า เมื่อกี้เอาหาของไม่เจอ
ๆแล้วดูฉัน
ฉันพูดเลยนะว่า จะกี่นาทีก็มาเหอะ ไอ้น้องมัน ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจน้องมัน
อันนี้เรียก อันนี้เรียกลุคอะไรคะ
ไปเดทละกันค่ะเอาจริงๆ
โอ้โหเขามีความรักปะเนี่ย
ก็ แกจะบ้าหรอกใครทุกคนมีความรักกันทั้งหมดนั่นแหละพี่มุกแต่ว่าของเธอเวลามันน้อยเกิน
เออ จริงคือจริงๆอ่ะเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดสำหรับที่เคยทำมาในเวลา5นาทีนะรู้ปะคือปกติถ้าแบบแต่ง5นาทีอ่ะหน้าฉันยัง
เออ ผิวยังไม่เสร็จเลย
จริงฉันยังเป็นคราบอยู่ที่แบบผิวอยู่เลยอันนี้แบบถือว่าได้ประมาณนี้โอเคแล้ว
โอเคมากก็คือ natural look นะคะ
สำหรับ 5นาที แต่งเหมือนไม่แต่งแต่งทำไม
คือคนอื่นเขาไป natural แต่เราจะไปออกงานเลยค่ะ
เรามาดูลุคออกงานของพี่ดิวตั้งกันนะคะ20 นาทีเมื่อกี้มัวแต่เกทับคนอื่นเขาเดี๋ยวเรามาดู
ฉันว่า
ตอนเสร็จเธอมันเลิศ
20 นาทีไม่ทัน <laughs> ฉันว่าตอนเนี้ย feel เหมือนไม่ทัน
อย่าสิอย่าสิ เราไปไหนต่อเอาลืมเขียนคิ้วค่ะ ใช้ปัดอันนี้นะชอบมากเพราะนิวเป็นคนที่ชอบแบบคิ้วตั้งแบบคือเราเป็นคนที่แบบมีเส้นขนคิ้วอยู่แล้วไงอะไรเงี้ยเราบางทีเราแบบไม่ต้องเขียนคิ้วเลยก็ได้นะเราสามารถใช้แบบแค่โค้ดอันนี้เลยจ้าก็ตั้งไปเลยสิคะ
โอ้
Brow Cone อันเนี้ยตั้งจริงทุกคนตั้งที่สุดในแบบเท่าที่เกิดมาแล้วเคยลองที่ปัดคิ้วเอาดีๆ
ปูและอุยที่สุด
จริง อุยมากคือใครที่แบบว่าชอบใส่
คือทาเลย
ใส่ฝอต่างๆเนาะ
เอาจริงถ้าแบบไม่เชื่อแล้วแบบเฮ้ยเอามา
เฮ้ย โอ้ยเรารีบไปดีกว่าค่ะ เรานะคะใช้ลิปเลย เบอร์09อันนี้เป็นแบบเป็นลิปที่เราชอบมากเป็นแป้งแบบลิปแป้งเนื้อนุ่ม
อือฮึ อืมเป็นเนื้อ powder
เอ้ยเหมาะกับเธอสีเนี้ย
จริงฉันชอบรุ่นนี้มากเหมือนกันนะฉันแบบฉันว่าเนื้อเขาดีอ่ะ
เริ่มนะ
อืม
มาเลย
เราอยากได้ลิปสีอ่อนๆอ่ะ สีอ่อนๆที่แบบคือเราเป็นคนชอบทาปากแบบให้เกินอะไรอย่างเงี้ย get feel ป่ะ get feel ป่ะ
เป็น ombre
yeah yeah yeah
โทนไหน
โทนไหนดีช่วยเลือกหน่อยดี
อมส้มหรืออมชมพู
อมส้มหรือแบบ nude nude หน่อยอ่ะอย่างเงี้ย
อมส้ม
เอาแล้วคือมีเวลาถึงกับการแบบ
<laughs> อมส้ม
มานั่งเลือกกันแล้วอะ
เธอไม่จะชอบขนตาแล้วเหรอ
ไม่เธอถ้า
อ่ะฉันใช้นี้ก็ได้อะ
เดี๋ยวไม่ทันนะเธอ
เฮ้ยก็สวยนะ
เอาแปรงได้นะมีแปรงนะแม่
ใช่
เออเราใช้แป้งดีกว่าเนาะ เราก็ลืมไปหมดแล้วเราเอาแปรงไปใช้ตาใช้อะไรทุกอย่างอะค่ะ นี่นะคะสามารถใช้ตาปากได้หมดเลยทำไมสองคนนี้เขายังมีเวลามานั่งคิด
ไม่ฉันแบบ
ฉันส่อง total look ตัวเอง
อ๋อ
ฉันแบบเกลี่ยของบนตาบนหน้าอะไรอย่างงี้เฉยๆ
ไหนเมาซี
อยากจะถามทุกคนว่าแบบถ้าสมมติว่ามีเวลาเท่าเราอย่างเงี้ยจะใช้สินค้าชิ้นไหนของ
โอ้
4U2 บ้างอะไรอย่างเงี้ยเม้นมาให้หน่อยเราอยากอ่านมากเลยนะคะ ก็แบบมันดีอ่ะทุกคนคือแบบเราใช้จริงๆอ่ะเราแบบไม่ได้อยากจะโมเมแต่ว่า10 นาที
จ้า
ถึงแม้จะมีเวลาที่น้อยนิดเนอะเราก็สามารถแบบสวยได้ในแบบลุคที่
จ้า จ้า
จริง
เราแบบว่า รวดเร็วอันรวดเร็ว แบบขนตาหรือเปล่า
ฉันอยากเห็นว้า
ปล่อยฉันเลย
ทุกคนค่ะมีคน
มีคนโยนแกงอ่ะ
คุณครูค่ะคุณครูค่ะ
โอเคโล่งแล้วหนึ่งเริ่มสั่นแล้วค่ะเริ่ม2 นาทีแล้วไงอันนี้ที่ดัดขนตามาเราเริ่มดัดเลย
ที่ดัดขนตาอันใหม่นะคะเป็นรุ่นใหม่ของ 4U2 แบบแท่งสีเงิน
ว้าว
รุ่นนี้เด้งมาก
ดัดแล้วแบบ วุ้มขึ้นมา
ทุกคนให้ดู
เด้ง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 ไปข้างหน้า
ขนตาเด้งถึงคิ้วเลยอะงงมากอะ
ฉันชอบลิปอีเบอร์27มากคืองงคือทุกคอลเลกชันจี้ชอบลิปสีชมพูเว้ยคือมันเป็นสีประจำตัวมันแบบเราอยากเป็นสาวแบบสาวหวานไงแบบเอามาขัดลุคตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ว 4U2 ทำลิปแบบโทนชมพูอะไรอย่างเงี้ยน่า
ไม่แต่
เขาไม่ได้ทำ
รัก
โทนนี้ขึ้นมากเลยนะเธอทาแล้วขึ้นมาก
โทนเขาทำทุกโทนเลยด้วยนะเอาจริงๆ
แต่ว่าฉันเป็น feel แบบ ติ่งสีชมพูเอาง่ายๆอ่ะคุณนิวตันนะ
ว้าย คุณพระ คุณพระคุณเจ้าแล้ว เราอยากแบบจมูกเล็กอะเธอ นี่ไง
เฮ้ย
Shading ด้วยลิปอ่ะ
เฮ้ย มันขนาดนั้นเลย
เธอใช้เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์
ขนาด
9เหรอ
9
ใช้เบอร์9ในการ shading อ่ะ
เบอร์ 9เฮ้ย จมูกก็สั่นเป็นคมเส้นผมก็ทำไฮไลท์
เออ เออ
กระเป๋าก็คอกคอได้เอ้า
เออ
ฉันไม่ได้คุณดำใหญ่ ว้าย42 วิ ฉันไม่ได้ทำแล้วล่ะเธอจับขนตาแต่ฉันจะปัดขนตาจึงๆกระจก
อันนี้คือปัดแล้วมันจะเป็นแพรเลยเธอไม่ต้องจับก็ได้ คือมันจะแบบวึมอย่างเงี้ยเลย
เราจะใช้ทุกเวลาให้มีค่าที่สุด
คุณควรจัดจานได้แล้วนะคะ คุณนิวตันควรจัดจานได้แล้วนะคะ ตอน
หมดจ้ะ
สวยหนึ่ง
ดูโอ๊ยเลิศโอ๊ยปังเออสวยโพสโพส
โอ้โห
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยสวยอะเธอหน้าเต็มมากจริง
แต่เธอเต็มกว่าฉันเนี่ยทำไมเธอเวลาน้อยแต่เธอดูเต็มกว่าฉัน
ไม่คือ
เอ๊ยยังไง ว้าย ปล่อยเถอะเธอ โอเค
พังทุกอย่างค่ะ คือรายการนี้คือ EP แรกที่วุ่นวายและว้าวุ่นที่สุดแต่ว่าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจ เพราะว่าพวกเราอ่ะ
มือใหม่ หัดขับ
จริงอ่ะ เดี๋ยวเรามาแนะนำลุคของแต่ละคนดีกว่า
ได
ได้ค่ะ
้
ก็ finish look พวกเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ใครยังไม่ดู EP 1 ก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ส่วนวันนี้พวกเราก็สาวๆ 3 คนลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พวกเราทีนะสำหรับวันนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ